กลางสายฝนโปรยปราย หญิงวัยกลางคนในชุดสูทหรูยืนอยู่หน้าหมู่บ้านชนบทเล็กๆรองเท้าส้นสูงของเธอจมลงในดินโคลนเหนียว กลิ่นโคลนและกลิ่นสาบหมูตลับอวน เธอชื่อวรรณี มหาเศรษฐีที่จากประเทศไทยไปนานกว่า ปี หัวใจเธอเต้นแรง เพราะได้รับข่าวว่าลูกสาวแท้ๆที่เธอตามหามาตลอด อยู่ในที่แห่งนี้ เธอเดินฝ่าฝนเข้าไปในลานบ้านเก่า ไม้กระดานผุส่งเสียงเอ็ดอาใต้ฝ่าเท้า สายตาของเธอสะดุดกับคอกหมูหลังบ้าน ผนังไม้ไผ่สานหลวมๆน้ำขุ่นขังอยู่รอบๆเสียงหมูร้องดังลั่น ผสมกับเสียงฝนกระทบหลังคาสังกะสี วรรณีก้าวเข้าไปใกล้ หัวใจเหมือนถูกบีบแน่น ในเงามืดของคอกหมู เธอเห็นร่างเล็กๆนอนขดตัวอยู่บนฟางเปียก เส้นผมรุงรังปิดใบหน้า แขนขาเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนและรอยช้ำ เธอหยุดหายใจไปชั่วขณะ ความหนาวเย็นแล่นผ่านสันหลัง กลิ่นสาบสัตว์และความอับชื้นตีขึ้นมาจนแสบจมูก เธอก้าวเข้าไปอีกก้าว สายตาสบกับดวงตากลมโตที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว วรรณีรู้ทันที นี่คือลูกสาวของเธอ และบางสิ่งกำลังคุกรุ่นในใจ โกรธเกรี้ยวจนแผ่นดินแทบสั่น ถ้าต้องการฉันสามารถเขียนต่อให้บรรยากาศและความโกรธของวรรณีระเบิดออกมาอย่างเต็มที่จนเกิดจุดพีคที่สุดของเรื่องได้เลย วรรณีขยับตัวเร็วขึ้น เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นไม้ดังแข็งกร้าว หญิงชราที่อยู่ไม่ไกลเงยหน้าขึ้น แววตาหวาดระแวงเหมือนซ่อนความผิด ใครทำแบบนี้ น้ำเสียงของวรรณีเย็นเฉียบ แต่สั่นด้วยแรงโกรธ ฝนยังตกหนัก หยดน้ำเย็นไหลซึมลงจากปลายผมสู่ลำคอ ยิ่งทำให้ความโกรธพุ่งสูงขึ้น เธอก้าวเข้าไปในคอกหมู หมูหลายตัวแตกตื่นส่งเสียงอื้ออึง วรรณีประคองร่างเล็กขึ้นมา ฟางเปียกติดเต็มเสื้อผ้า ความเย็นและความสกปรกแทรกซึมเข้ามาถึงผิว ดวงตาของเด็กสาวหลบหนีสายตา ริมฝีปากสั่นระริก เหมือนเคยชินกับความกลัว เสียงหัวเราะเบาๆแว่วจากมุมมืด ชายร่างใหญ่เดินออกมา ในมือถือไม้ไผ่หนา เธอเป็นของฉัน เขาพูดด้วยน้ำเสียงหยาบคาย วรรณีจ้องเขาด้วยแววตาคมกริบ ลมหายใจแรง เหมือนเสือที่กำลังจะขย้ำเหยื่อ หัวใจของเธอเต้นดังราวกับจะทะลุอก ในหัวมีเพียงความคิดเดียว ให้คนชั่วต้องชดใช้ทุกอย่างที่ทำ ต้องการให้ฉันเขียนต่อในจังหวะที่วรรณีเริ่มลงมือจัดการคนชั่วไหม เรื่องจะเริ่มระอุและไปสู่จุดช็อกยิ่งกว่าเดิม วรรณีวางเด็กสาวลงอย่างระมัดระวัง สายตาไม่ละไปจากชายร่างใหญ่แม้แต่วินาทีเดียว ฝนซัดเข้าหน้าด้วยแรงลม แต่ความเย็นนั้นเทียบไม่ได้กับความเย็นในหัวใจของเธอ เธอก้าวช้าๆเข้าไป ส้นรองเท้ากระแทกดังก้องในความเงียบตึงเครียด ชายร่างใหญ่ยิ้มเยาะ หมุนไม้ไผ่ในมือเหมือนกำลังข่มขู่ กลิ่นเหล้าหึงลอยออกมาจากลมหายใจของเขา ปนกับกลิ่นโคลนและสาบหมูจนคลุ้งรอบตัว ออกไป วรรณีพูดชัดถ้อยชัดคำ น้ำเสียงต่ำและกดดันจนหมูในคอกหยุดร้อง เขาหัวเราะลั่น ก้าวเข้ามาอีกก้าวจนหน้าแทบชิด เพียงเสี้ยววินาที มือของวรรณีคว้าข้อมือเขา บิดแรงจนเกิดเสียงกระดูกดังกรอบ ไม้ไผ่หลุดจากมือเขา ตกกระแทกพื้นเสียงดังท่ามกลางฝน เขาร้องด้วยความเจ็บ แต่เธอไม่หยุด แรงโกรธสะสมหลายปีระเบิดออกมาราวพายุ เธอผลักเขาล้มลงไปในโคลน รองเท้าส้นสูงเหยียบลงบนนอกเขา น้ำโคลนกระเซ็นเปื้อนชุดสูทราคาแพง แต่เธอไม่สนใจแม้แต่น้อย แววตาของเธอแข็งกร้าว เต็มไปด้วยคำสัญญา ว่าคนชั่วจะต้องชดใช้ทุกหยดน้ำตาของลูกสาว ต้องการให้ฉันเขียนต่อไปถึงฉากที่ความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผยพร้อมบรรยากาศกดดันจนหายใจไม่ออกไหม เสียงฟ้าผ่าดังสนั่น แสงวาบจากท้องฟ้าส่องให้เห็นใบหน้าของชายร่างใหญ่ชัดเจน วรรณีจ้องเขา ความจำแวบเข้ามาในหัว นี่คือคนที่เธอเคยรู้จักเมื่อหลายปีก่อน เขาเคยเป็นคนรับใช้ในบ้านของเธอ ก่อนจะหายตัวไปพร้อมข่าวหรือเรื่องการลักพาลูกสาวทารก หัวใจของเธอเต้นแรง ความโกรธกลายเป็นแรงผลักมหาศาล เธอคว้าคอเสื้อของเขา ลากให้ลุกขึ้นจากโคลนอย่างไร้ความปราณี ทำไม เสียงเธอเข้มข้นจนแทบเป็นคำขู่ ฝนไหลลงตามกรอบหน้าเหมือนหยดน้ำตา ชายร่างใหญ่พยายามเบือนหน้า แต่แววตาวูบไหวของเขาเผยทุกอย่าง เด็กสาวในอ้อมแขนตัวสั่น น้ำตาไหลปนกับฝน เหมือนกลัวว่าทุกคำพูดจะทำให้เธอต้องเจ็บอีกครั้ง วรรณีหันไปมองลูกสาว แล้วกลับมาจ้องคนตรงหน้าอีกครั้ง หัวใจเต้นถี่ มือกำแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในฝ่ามือ เธอรู้ ความจริงทั้งหมดกำลังจะหลุดออกมา และจะเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล ชายร่างใหญ่กลืนน้ำลาย เสียงฝนกระทบสังกะสีกลบเสียงหัวใจที่เต้นแรงของทุกคน พวกเขาจ้างฉัน เสียงของเขาแผ่วต่ำแต่เต็มไปด้วยความสั่นกลัว วรรณีขมวดคิ้ว พวกเขาไหน เขาหันมองไปรอบๆเหมือนกลัวว่ามีใครแอบฟัง ลมหายใจถี่ขึ้น คนในครอบครัวของเธอเอง คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางอก ความหนาวเย็นแผ่ซ่านไปทั่วร่างวรรณี ไม่ใช่เพราะฝนแต่เพราะความจริงที่กัดกินหัวใจ ภาพความทรงจำในอดีตย้อนกลับมา ภาพรอยยิ้มของพี่ชาย คำพูดหวานของน้องสาว และแววตาที่เธอไม่เคยสังเกตว่ามีความริษยาแฝงอยู่ เด็กสาวในอ้อมแขนกระชับมือของเธอแน่น เหมือนบอกเงียบๆว่าอย่าปล่อยมืออีก วรรณีสูดลมหายใจลึก สายตาของเธอคมขึ้น ภายในใจเริ่มวางแผน ว่าทุกคนที่อยู่เบื้องหลังจะต้องล้มคว่ำอย่างไม่มีโอกาสลุกขึ้นอีกครั้ง เธอค่อยๆคลายมือจากคอเสื้อของชายร่างใหญ่ แต่สายตายังคงจ้องเขาเหมือนคมมีด เสียงฝนเริ่มเบาลง เหลือเพียงกลิ่นโคลนและกลิ่นสาบหมูที่ลอยคลุ้ง บอกทุกอย่างมา น้ำเสียงของวรรณีหนักแน่น ไม่มีที่ว่างให้การปฏิเสธ เขาหอบหายใจ ริมฝีปากสั่นระริก พวกเขาบอกว่าถ้าไม่มีเด็กคนนี้เธอจะสูญเสียทุกอย่าง หัวใจของวรรณีเต้นแรง ขมับปวดตุบๆเหมือนเลือดกำลังเดือด เธอคุกเข่าลงข้างลูกสาว ลูบผมที่เปียกชื้นอย่างอ่อนโยน แล้วเงยหน้าขึ้นมองชายร่างใหญ่ด้วยแววตาที่เย็นเยือกจนเขาถอยหลัง พาฉันไปหาพวกมัน เสียงเธอเหมือนคำพิพากษา ในดวงตาเธอไม่มีความลังเล มีเพียงความตั้งใจที่จะฉีกหน้ากากคนชั่ว และทำให้พวกมันชดใช้ทุกหยดน้ำตาของลูกสาวจนหมดสิ้น ชายร่างใหญ่ก้มหน้า ไม่กล้าสบตา ฝ่าเท้าของเขากระทบโคลนดังแฉะแฉะ ขณะที่เดินนำออกจากลานบ้านเก่า วรรณีอุ้มลูกสาวแนบอก ไออุ่นจากร่างเล็กตอกย้ำให้เธอมั่นใจว่า ไม่มีทางถอย เส้นทางลัดเลาะผ่านทุ่งนามืดสลัว กลิ่นหญ้าเปียกชื้นผสมกับกลิ่นโคลนหนักหน่วง ทุกย่างก้าวเหมือนพาเธอเข้าใกล้หัวใจของความลับ สายลมพัดแรง ต้นกล้วยริมทางเสียดสีกันเสียงดัง เหมือนซุบซิบถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ในความเงียบ ลูกสาวเงยหน้าขึ้นมอง ดวงตากลมโตเต็มไปด้วยคำถาม แต่ก็เต็มไปด้วยความไว้ใจ วรรณีกระชับอ้อมกอด และก้าวต่อไป โดยมีเพียงความมุ่งมั่นและความโกรธที่นำทาง จนกระทั่ง แสงไฟจากบ้านหลังใหญ่ส่องวาบอยู่ไกลลิบ เธอรู้ทันที ที่นั่นคือรังของคนทรยศ วรรณีหยุดยืนกลางความมืด สายตาจับจ้องไปที่บ้านหลังใหญ่ซึ่งตั้งตระหง่านท่ามกลางทุ่งเปียกฝน รั้วเหล็กสูงล้อมรอบ เงาคนเดินลาดตระเวนปรากฏอยู่ใต้แสงไฟสลัว เสียงสุนัขเห่าตะปบลมดังลั่น หัวใจของเธอเต้นช้าลง ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะกำลังวางจังหวะการโจมตี ชายร่างใหญ่หันมามอง แววตาสะท้อนความลังเล เข้าไปตอนนี้อันตรายเกินไป วรรณีตอบเพียงสั้นๆฉันไม่รอ เธอปรับท่าทาง อุ้มลูกสาวไว้ข้างลำตัว แล้วก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ทุกเสียงรอบข้างเหมือนถูกกลืนหาย เหลือเพียงเสียงลมหายใจของเธอ และความคิดเดียวในหัว ว่าเมื่อประตูบ้านหลังนั้นเปิด ความลับทุกอย่างจะถูกกระชากออกมา และเลือดบางคนจะต้องชดใช้ ฝ่าเท้าของวรรณีเหยียบลงบนดินเปียก เสียงดังนุ่มลึกเหมือนหัวใจที่เต้นหนักขึ้นทุกวินาที เธอก้าวผ่านรั้วเงียบๆใช้เงาของต้นไม้บังสายตายามเดินเลาะข้างบ้าน หน้าต่างบานใหญ่เปิดแง้ม แสงไฟอุ่นจากด้านในตัดกับความมืดเย็นของค่ำคืน เธอเห็นเงาคนหลายคนในห้องโถง เสียงหัวเราะเบาๆดังลอดออกมา คล้ายเสียงที่เคยได้ยินในอดีต ตอนที่ทุกคนยังเรียกเธอว่าครอบครัว วรรณีขยับเข้าใกล้ กลิ่นหอมของอาหารราคาแพงลอยออกมา ยิ่งตอกย้ำถึงความเหลื่อมล้ำระหว่างภายในกับโลกโคลนและคอกหมูที่ลูกสาวเธอต้องทนอยู่ เธอก้มมองลูกสาว เด็กน้อยซบลงบนบ่าอย่างเหนื่อยล้า แต่ในดวงตายังมีประกายของความหวัง วรรณีสูดลมหายใจลึก มือกำแน่นราวกับจะบดกระดูกตัวเอง จากนั้น เธอยกเท้าก้าวขึ้นบันไดบ้าน โดยไม่คิดจะหยุดอีกต่อไป เสียงพื้นไม้ใต้บันไดลั่นเอียด ทำให้เสียงหัวเราะในห้องโถงหยุดกระทันหัน ทุกสายตาหันมาที่ประตู วรรณีผลักมันเปิดออก แสงไฟจ้าสาดลงบนใบหน้าที่เปียกฝนของเธอ คนในห้องแข็งค้าง บางคนเบิกตากว้างราวกับเห็นผี เพราะคิดว่าเธอจะไม่มีวันกลับมา พี่ชายของเธอลุกขึ้นช้าๆ ปากยกยิ้มแต่ในแววตาเต็มไปด้วยความตึงเครียด น้องกลับมาได้ยังไง วรรณีไม่ตอบ เธอก้าวเข้าไปกลางห้อง วางลูกสาวลงบนโซฟานุ่มที่ตัดกับเสื้อผ้าเปียกชื้นของเด็กอย่างสิ้นเชิง ความเงียบปกคลุม มีเพียงเสียงหยดน้ำจากปลายผมของเธอ ที่ร่วงลงบนพรมราคาแพงเป็นจังหวะชัดเจน เธอกวาดตามองทุกคน และพูดเพียงประโยคเดียว ใครสั่งให้เอาลูกของฉันไปอยู่ในคอกหมู ห้องทั้งห้องนิ่งสนิท ราวกับอากาศถูกดูดหายไป ไม่มีใครขยับ เพียงสายตาล็อกแลกของคนบางคนที่หลบหนีการสบตา วรรณีก้าวช้าๆ ส้นรองเท้ากระแทกพื้นห้องโถงหรูอย่างมีจังหวะ เสียงนั้นดังสะท้อนเหมือนคำตัดสินที่กำลังใกล้เข้ามา น้องสาวของเธอกลืนน้ำลาย มือบีบแก้วไวน์แน่นจนข้อนิ้วซีด เธอกำลังเข้าใจผิด เข้าใจผิด วรรณีหันไปมอง น้ำเสียงเย็นจัดจนทำให้บรรยากาศหนักอึ้งยิ่งกว่าเดิม สายตาของเธอเฉียบคม เหมือนจะลอกผิวหนังของทุกคนออกเพื่อดูว่ามีพิษซ่อนอยู่ข้างในหรือไม่ พี่ชายถอนหายใจ ยกมือเสมือนยอมแพ้ แต่ริมฝีปากกลับยกยิ้มมุมปาก ก็แค่การปกป้องมรดกของครอบครัว คำพูดนั้นทำให้เลือดในกายวรรณีเดือดพล่าน เธอรู้แล้วว่าความจริงทั้งหมดคืออะไร และคืนนี้จะไม่มีใครในที่นี่ได้นอนอย่างสงบอีกต่อไป วรรณีมองไปรอบห้อง ใบหน้าของทุกคนสะท้อนทั้งความกลัวและความดื้อรั้น เธอสูดลมหายใจลึก แล้วพูดด้วยน้ำเสียงชัดเจน มรดกที่แท้จริงคือเลือดเนื้อและหัวใจของคนในครอบครัวไม่ใช่ทรัพย์สิน เธอเดินไปโอบลูกสาวขึ้นมาอีกครั้ง แสงไฟในห้องสะท้อนประกายในดวงตา ที่ไม่เหลือแม้เศษเสี้ยวของความอ่อนแอ พี่ชายและน้องสาวนิ่งงัน เหมือนถูกน้ำหนักของคำพูดนั้นกดทับจนขยับไม่ได้ วรรณีหันหลังให้พวกเขา ก้าวออกจากบ้านอย่างมั่นคง เสียงฝนที่ตกต่อเนื่องกลับให้ความรู้สึกอบอุ่น เพราะในอ้อมแขนของเธอคือสิ่งที่เธอตามหามาทั้งชีวิต ทันทีที่ก้าวพ้นรั้ว เธอรู้ว่าทุกสิ่งที่สูญเสียไป ได้กลับคืนมาแล้ว และต่อจากนี้จะไม่มีใครพรากลูกสาวของเธอไปได้อีก